พี่อ้วนกินอันที่เท่าไหร่ครับ
พี่ครับของน้อง
อ๋อ สมบัติน้อง
แบ่งให้น้องหน่อยลูก แบ่งให้น้องหน่อย กัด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 ก่อน ให้พี่เถอะลูกมันเหนียวอย่าไปกิน กินนี่น้องกินนี่ดีกว่า
อ่าดิฉันใช่
ให้น้องเถอะอากัดแล้วก็ให้น้องลูกเออกัดแล้วก็ให้น้องนะ
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะพี่ให้แล้วลูก
อ้วนใส่ไปสองอันแล้วนะครับ
น้องรอ น้องรอให้มันเย็นลูก ไม่ใช่ว่ารอให้พี่กินนะ
เออ
ร้อนไหม
อ๋อ
ร้อนไหมอ้วนกินข้าวดีกว่า
แซ่บบ่อีแล้วครับ แซ่บบ่
นี่ว่า
เป็นตาแซ่บเนาะบ๊ายบาย